รู้ไหมครับว่าตอนนี้การออกกำลังกายในน้ำกำลังมาแรงเลย เพราะว่าเผาผลาญได้ดีพอๆกับบนบกเลยครับ save ข้อต่อแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าวันนี้ Aqua Active วันนี้อบรมเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
หลักสูตรนี้เรียกว่าหลักสูตร Aqua Fit Coach ครับ คือคอร์สสำหรับคนที่อยากเป็นโค้ชหรือว่าครูสอนออกกำลังกายในน้ำแบบมืออาชีพ แค่ชื่อก็เท่แล้วเนี่ย หลักสูตรนี้จะเรียนทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติเลยครับ จะสอนเทคนิคการเคลื่อนไหวในน้ำ การฟื้นฟู แล้วก็การวางโปรแกรม และก็วิธีการสอนอย่างถูกวิธีครับ จะเรียนด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับเลย เริ่มจากพื้นฐานระดับกลางไปจนถึงระดับก้าวหน้าครับ ส่วนเนื้อหาก็จะสอนตั้งแต่การออกกำลังกายทั่วไป ไปจนถึงโปรแกรมสำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าคนเจ็บ และก็กลุ่มเฉพาะทางครับ ถ้าใครที่เป็นครูสอนว่ายน้ำเทรนเนอร์หรือว่านักกายภาพแล้วอยากเพิ่ม skill ใหม่ๆ หรือเป็นคนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายในน้ำเฉยๆ คอร์สนี้คือคำตอบครับ ตอนนี้ Aqua Fit Coach รุ่น หนึ่ง จบเป็นที่เรียบร้อย จะมีรุ่นต่อๆไปอีกนะครับ ส่วนจะมีเมื่อไหร่ กดหัวใจ กดติดตามไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาดข่าวสาร และก็โปรโมชั่นการเรียนต่างๆนะครับ
เรียนรู้สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติในน้ำเราก็เลยอนุโลมให้ขยับไปขยับมาได้แต่เราไม่ได้ยืนนานขนาดนั้นในชีวิตประจำวันเราเพราะเราเดินขาเราจะลอยแค่ไม่ถึงสองวินาทีนั่นเองก้าวเดินมันก็เหยียบไปแล้วอยู่ไหมนั่นคือหลักการอ่ะ